เอื้อย เฮ็ดหยัง
ชอกหาคู่อยู่
ตาย อ้ายเขยนี่
อ้ายเขยนี่คู่ชีวิต อันนี้คู่ใจ เว้ย
เว้ยเนาะ
เว้าเล่นซื่
อ นี่สิบอกอ้ายเขยเด้
อ บอกหาสิแตกหยัง มึงจะกินหยังมื้อแลง
ติ โอ้ย สนะบ่บอก กินกุ้ง กินทะเล เอ้า มีทะเลให้กินบ่
พาแม่ป้าไปกินนะทะเล มันขายหยัง
ขายหลายอย่าง
ขายฮอดคนนอนติ
โอ้ยนะ เอามาแต่บ่อนมันมา
ซื้อมาติ มีคนนอนด้วย เขามารออยู่ตรงนี้
เอา โอ้ย ช่างจัดของให้น้องอีก
เซ็งๆ
เสียงดัง
มาไป มาไป
ขายหยัง
มีผู้ใหญ่หนึ่งไปประชุมบ่ทันมาเทื่อ มาเด้อ ผู้ใดจะเสียบทำบุญ มาเลยจ้า
บุญหยัง
บุญบ้าน เอ้ย ไม่ใช่บุญบ้าน
บุญวัดจ้า
บุญอยู่วัด อันนี้เฮา
เฮ็ดให้กินแด่ น้องบ่ได้ขายกัน
เดี๋ยว อ่ะ เงินอยู่ไสวะ เดี๋ยวไปเอาเงินมาก่อนเด้อ เดี๋ยวจ้ะ มาจ้ะ คุณลุงจ่าย เออ
เจ้าเป็นผู้เฮ็ด คุณลุงเป็นผู้จ่าย
เออ ถือปะ
คืออยู่
ยังบ่ทันเสียบซ้ำ ตายแล้ว
เด้อ อีนางเด้อ เด้อ มึงตายคือไฟช็อตสักนิด
เสียบบ่ได้ เอ้า
นี่
นายก็บ่ได้เสียบ โอ้ย
ดี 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 ดี
No, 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 no.
เร็ว เร็ว เร็ว
เอามือก่อนเลย ก่อนเงี้ย
โอ้ย เอื้อยข่อยโว้ย เอื้อยข่อยโว้ย
โอ้ มีแฮง
แฮงมี
ใช่ละ นี่ เดี๋ยวมีวิธีทำ เดี๋ยวไปเอาเป๊กเล็กก่อนเนาะ
ต้องทา
โอ้ย เฮ็ดละติเอื้อย
เดี๋ยว ใส่จอก
นำเด้อ มันก่อน
เอาเบาๆ ใจเย็นๆ แม่ค้าก็สวย
เดี๋ยว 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 เฮ้ย
โอ้ย เต้นก็เป็นอีกนะ แอวดีคือน้องนี่ ปักปัก แป๊บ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  โอ้ย
แอวหยัง
แอว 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 แอว
แอวมีของเขาอยู่ติ
มันก็พอมีแล้วล่ะ เซ็กซี่ดีลีลาลา อุ้ยเนาะ จั่งเว้าหลาย แอวคนนี่ก็มีละตั๊วเนาะ <laughs> บ่มีก็ตายละตั๊ว
นี่ ถ้าเขาบ่มีไม้ก็เลยเอาไม้ตัวนี้
ระวัง
นม นม ที่ใส่ละ
นมก็อยู่บ่อนมันอยู่น่ะ
นี่ไปเอานมข้นมาให้แม่หน่อย ที่วางตรงนั้นน่ะ
เอา เอา จักเพิ่นสิลอยอีหยังก่อนนะ
อายา นี่ ก็จะกินแบบนี้ แต่มันไม่มีไม้เสียบ นี่เราก็จะกินแบบนี้
กินแบบไหน
เลอะเลย อื้อหือ
โอ้โห อุตส่าห์รอกินนะเนี่ย สุดท้ายมา แหม ทำกินเองเหรอ
เอา ซื้อเองทำเอง
โอ้โห เก่งมากค่ะ ซื้อเองทำเอง ว้าว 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 อี
โอ๊ย มันไม่ได้เผ็ด มันเย็น
โอติ โอ้ย ลืม
อร่อย อื้อหือ จับสนใจ เอาคนเต้น ดนตรีมันอยู่โน่น เอาดนตรีอยู่ใจเป็นจังไหน นี่ไง ดนตรีอยู่ในใจทำยังไง แบบไม่ต้องมีดนตรีก็เต้นได้อะ
เริ่มทางกันโต๊ะติงติง โต๊ะติงติง แล้วก็โต๊ะติงติง โต๊ะ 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 ติงติง ติงติง เอา เจ้าก็พาไปเป็นน้ำเนาะ โอ้ย โทรศัพท์จนว่าสั่นไปน้ำเลย
อร่อย